สวัสดีค่ะ ทดสอบนะคะ วันนี้ได้โทรศัพท์ใหม่มา เลยพาเพื่อนๆมาดู อ่า ผักที่บ้านนะคะ ว่าเราปลูกอะไรบ้างนะคะ สวนออกจะรกๆไปหน่อย อันนี้จะเป็น มันคล้ายๆพริกจินดาค่ะ แต่ที่นี่เขาเรียกว่า อ่า พริก Bird's Eye นะคะ แต่ถ้าเราหา Google นะคะ แล้ว แล้วเราพิมพ์ไปว่าพริกขี้หนูอะ มันก็จะขึ้นพริก อ่า Bird's Eye นะคะ เนี่ย อันนี้เขียว อันนี้ไปซื้อเข้ามาค่ะ นี่ อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะคะ พอดีปีนี้อ่ะ พริกที่เราเพาะไว้นะคะ มัน มันต้นเล็กมาก ก็เลยกลัวว่ามันจะไม่ได้กินนะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ นี่ อันนี้ลงกระถางแล้ว อันนี้เป็นซื้อมาตอนต้นมันยังเล็กอยู่ ซื้อแบบต้นเล็กมานะคะ มันก็เริ่มโตละ นี่ อันนี้เป็นพริก ดับ เอ่อ พริกเขียวอินเดียนะคะ ต้นเล็กอยู่ นี่ อันนี้มีแขกมาคุย ที่บ้านนกเยอะมากค่ะ เหมือนจะมาคุยหากินแมลง หากิน อ่า พวก อ่า ไส้เดือนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น อ่า มะเขือคางกบนะคะ พอดีว่าโดนหอยทากอะกัดยอดไปก็เลยต้องตัดทิ้งก็เลยเหลือแค่สามใบ รอให้มันแตกมาใหม่ นี่ อันนี้เป็น อ่า มะเขือยาวสีชมพูนะคะ เขาเรียกชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Pink Tongue Long Pink ก็ชมพู Tongue ก็ลิ้นนะคะ ก็อาจจะเป็น อ่า ลิ้นชมพูมั้งคะ <laughs> นี่นะคะกำลังออกลูก ก็จะมีมะเขือยาวชมพูนะคะ สองต้น จะมีมะเขือคางกบสามต้นนะคะ แล้วอันนี้จะเป็น อ่า มะเขือยาวมุกดำนะคะ เดี๋ยวเอาป้ายให้ดู นี่ นี่นะคะ ป้ายมันคือตัวนี้ Black Pearl Black Pearl ก็แปลว่ามุกดำนะคะ จะเป็นลูกใหญ่ นี่คิดว่าถ้ากลับเมืองไทยจะเอาพันธุ์ต้นมะเขือต้นอ่าแคลไปให้พี่ชายปลูกนะคะ วันนี้แดดดีค่ะ แต่ว่าก็ลมหนาวชิลๆอยู่นะคะ วันนี้ประมาณ สิบแปด องศาประมาณนี้ค่ะ นี่หน้าร้อนแล้วนะคะ เนี่ยเดือนธันวาแล้วนะคะ อันนี้ปลูกอ่า ต้นอะไรอ่ะ <laughs> บรอกโคลี่ บรอกโคลีนี่นะคะ เนี่ย ปลูกมานานแล้วเพิ่งจะได้นิดเดียวหัวเพิ่งออก ฟักทองที่ปลูกไว้นะคะ นี่โดนนกคุยหมด ไอ้ตัวนั้นเป็นฟักเขียวค่ะ นะคะ ก็จะมีแคลนะคะ แคลตัวนี้ซื้อ ซื้อต้นเบี้ยผักมาจาก อ่า ร้านบันนิ่งนะคะ บันนิ่งก็จะขายทุกอย่างค่ะ เคยพาเพื่อนๆไปดูเนาะ ขายอุปกรณ์การเกษตรของตกแต่งบ้านของทำสวน อุปกรณ์ไฟฟ้ามีทุกอย่าง อันนี้ ตำลึงบ้านเราค่ะ อันนี้สั่งแม่ค้ามาจากควีนส์แลนด์ เนี่ยมัน ล้ม เดี๋ยว คือเนี่ยเห็นไหมตอนแรกมันมียอดนะเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นยอดมันเนี่ย ยอด ทีนี้วันนั้นอะมันร้อน ลมร้อนพัดมานะคะ พอหมดลมร้อนปุ๊บ ลมหนาวก็พัดตามมา ทีนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะคะ ก็เลย ยอดหายค่ะ ไม่มียอด นี่ ปีนี้ยอดหาย รอก่อน เห็นไหมคะ เนี่ย กุดเลย <laughs> ไม่เป็นไร ผักตำลึงเนี่ยค่ะ ต้นตำลึงนี้นะคะ เดี๋ยวหน้าหนาวเราก็จะยกกระถางนี้นะคะ ไปไว้ใน บ้านเขียวของเรานะคะ อันนี้หน้าร้อนเราก็เอาออกมา ให้เขาโตก่อน เพื่อเราจะได้กินยอดนะคะ ส่วนกระถางถัดไปนั้นจะเป็น บวบหอม แตงไทยนะคะ ตัวเล็กๆเห็นอยู่ในกระถาง มัน อันนี้เพื่อนให้มาค่ะ พวกแตงไทยนะคะ แต่บวบหอมอันนี้เพาะเองนะคะ ต้นต้นโตมาแล้ว นี่ อันนี้จะมานำเสนอ อันนี้ก็เป็นต้น ผักกาดนะคะ ผักสลัดนะเนี่ย ให้มันโตค่ะ เลี้ยงให้มันโตเพื่อที่จะเอา ได้เมล็ดนะคะเนี่ย รอให้มันดอกมันออกแล้วเราจะได้เก็บเมล็ดเอาไว้สำหรับ หน้าหนาวปีหน้านะคะ นี่หอมหัวใหญ่ แล้วก็ต้นแรดิสนะคะ ออกดอกแล้วเนี่ย เตรียม อ่า ออกดอกแล้วเราก็จะได้เก็บเมล็ดค่ะ ผักสลัดปีนี้เหลือแค่นี้ นี่นี่เพื่อนๆ อยากให้ดูอันนี้ค่ะ เนี่ยมันเป็นผักกาดหอมนะ ปลูกไปปลูกมา มันม้วนเฉยเลย เห็นไหมคะ สีสวยด้วย ตัวนี้เหมือนกันเนี่ย ม้วนเฉยเลย ตัวนี้สูง รอเอาเอาเมล็ดเหมือนกัน จริงๆเมล็ดมันก็สั่งซื้อได้นะคะ แต่ว่าเรา อ่า กินเราอยากลองดูอะค่ะ ว่าถ้าเราปลูกแล้วเอาเมล็ดด้วยเนี่ย เรามันต้องใช้เวลานานแค่ไหน อีกอย่างเราก็ต้องไปเตรียมผักอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็เลยไม่มีเวลามาดู นี่ อันนี้เดี๋ยวผัดซีอิ๊วนะคะ เนี่ยใกล้ละ ผักแคลนี่จะเอาไปผัดซีอิ๊ว เอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ อร่อยค่ะ นี่นำเสนอ อันนี้คือครั้งที่แล้วที่เราอ่าปลูกกันนะคะ ที่ทำคลิปไปก็คือต้นบวบ เดี๋ยวเราเปิด เปิดมุ้งก่อน ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นได้เลยค่ะเนี่ย เปิดแค่นี้พอ เปิดน้อยๆ เดี๋ยวแมงมันแมลงมันเข้า ช่วงนี้หนอนมันหนอนใบมันกำลังเริ่ม สังเกตนะคะ ข้างในนี้มีดอกแล้วนะ ครั้งครั้งที่แล้วนี่มาตัดเอาใบออกบ้างนะคะ เนี่ย ดอกมัน ดอกอันนี้ผสมพันธุ์แล้วนะคะ มีดอกนะคะ เนี่ย เห็นไหม มีทั้งหมดหกต้นนะคะ รู้สึกว่ามันปลูกเยอะมากเกินไป เดี๋ยวปีหน้าเราปลูกให้น้อยลง หรือไม่ก็ต้องหาพื้นที่ให้เยอะขึ้นนะคะ นี่ออกดอกแล้ว ออกดอกเยอะด้วยนะ พูดถึงอ่ะ ฝักมันเยอะเนี่ย วันนั้นที่ผสมมาเอาเล็บไปเกี่ยว เล็บไปเกี่ยวมันหน่อยนึง ต้องเอาไม้ค้ำไว้ค่ะ ไม่งั้นมันล้ม เพราะเราไปตัดก้านข้างล่างออก อืม พยายามทำให้มันโปร่งๆที่สุด เดี๋ยวจะ เดี๋ยวใบเนี่ยก็จะตัดออกเพิ่มอีกค่ะ นี่ คุมไว้ คุมไว้ก่อน ผีเสื้อ ไอ้ผีเสื้อมันวางไข่อะ มันกำลังเริ่มบินเยอะอะค่ะ ช่วงนี้ มะนาวนะคะ ปลูกมาสองปียังไม่มีลูก นี่ คะน้าที่กำลังจะเอาทิ้งก็เอามาเสียบเสียบแซมแซมมันก็งามนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นซูกินี่อีกชนิดหนึ่งค่ะ คือตอนซื้อมาเนี่ย เราซื้อแบบรวมๆไหมคะ เราไม่แน่ใจว่าเราจะได้แบบไหน พอดีต้นนี้มันออกมา ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นแตง แตงร้าน แต่ไม่ใช่ นี่เห็นไหมคะ เห็น เห็นข้างในไหมคะ กำลังแบบเริ่มติดดอก อันนี้ก็เป็นบวบ เด็ดใบทิ้ง ใบนี้ไม่ ใบนี้มันโดนความร้อนมันไหม้ละ นี่ กำลังงาม นี่ มะกรูดนะคะ มะกรูดปลูกเพาะด้วยเมล็ดนะคะ เนี่ยปัญหาต้นเนี้ยที่มันโตช้าเพราะว่านี่ เดี๋ยวซูมไปที่โคนต้นให้เพื่อนๆดู ปัญหามันก็คือ เห็นไหมคะ ตรงระหว่างนิ้วอ่ะ เนี่ย โหนิ้วใหญ่มากเลย อ่ะ มันจะโดนทากนะคะ กัดกินเปลือกของลำต้นนะคะ มันเลยทำให้น้ำเลี้ยงที่จะมาเลี้ยงต้นมันเนี่ย มันไม่ค่อยดี มันเลยทำให้ต้นนี้โตช้าค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ ต้นนี้เพื่อนให้มา โตช้านิดนึง โตช้าดีกว่าไม่โตเลยเนาะ อ่า นี่มาดูอันนี้ อันนี้ต้องคุมไว้เพราะว่า ต้นเบอร์รี่นะ เออบลูเบอร์รี่ นี่ มีสองต้นนะคะ ไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ นกมาแอบกินไปเยอะเลยเนี่ย กำลัง ลูกกำลังสุกนะคะเนี่ย เดี๋ยวหน้าหนาวแล้วเอามาปลูกอีก ที่ซื้อมาปลูกตอนหน้าหนาวเนี่ย เพราะว่าต้นมันถูกค่ะ <laughs> ต้นมันถูกกว่าหน้า หน้าสปริงกว่าหน้าร้อนเยอะ อย่างเงี้ยเราซื้อมาตอนเราซื้อมาเราซื้อมาสิบเหรียญนะคะ พอปลูกไปเรื่อยๆมันก็เริ่มโต แต่ราคาสิบเหรียญขนาดเท่ากับที่เราซื้อตอนหน้าหนาวเนี่ย ถ้าเรามาซื้อตอนนี้มันจะขายยี่สิบเหรียญนะคะ สองเท่าอ่ะ นี่ต้นนี้เป็นต้นแฟนแนลนะคะ กลิ่นมันคล้ายๆกับผักชีลาวบ้านเราเลย รสชาติมันคล้ายๆกันเนี่ย แต่มันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดเนี่ย หัวนี้สวยมากค่ะ ได้มา ได้หัวนี้มาสวย แต่หัวอื่นเนี่ยดูดิ คือตอนที่เรามาปลูกเนี่ย เราโดนนกอะมาเขี่ย เยอะมาก เราต้องมาเอาดินกบตลอดนะคะ มีหลายต้นอยู่นะในเนี้ย เป็นหวัดค่ะ เป็นภูมิแพ้ ได้ยินเสียงจมูก คลุมผ้าไว้ก่อนค่ะ นี่ต้นลูกท้อนะคะ ที่นี่น่าจะเรียกอะไรอะ แนทาลีนไหม กำลังเลยค่ะ เพิ่งออกลูกปีแรกนะคะเนี่ย อันนี้ก็ใช่ อันนี้เพาะจากเมล็ด คือเพาะทิ้งๆไว้ พอมันโตก็เลยเอามาเสียบเสียบดินไว้ แล้วก็ แล้วก็ใช้สแลนนะคะ ล้อมไว้เพราะกันหนาว กันหนาว กันลม กันแดดเนี่ย เริ่มโตแล้ว มีต้นเชอร์รี่ค่ะ ปลูกในกระถาง ปีนี้ให้ผลไม่ดีนะคะ ตอนแรกนี่ดอกเต็มเลยค่ะ มีสองต้นนะคะเนี่ย ตอนแรกดอกเยอะมาก แต่พอสักพักลมแรง เจอลมแรงนะคะ ดอกร่วงหมด ติดลูกแค่ไม่กี่ลูก แต่ว่าก็มาแย่งนกกินพอได้ค่ะ สองสามลูก ตอนนี้เหลือแค่ใบ กำลังจะคิดว่าจะย้ายไปปลูกตรงอื่นดีไหมเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน greenhouse กันค่ะ greenhouse อยู่ข้างๆนะคะ เดี๋ยวไปเปิดแป๊บหนึ่ง